สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ บ่าวเฒ่าจะพา FC แฟนคลับทั้งช่องนะครับ มารับชมนะครับ แม่ศรีสะเกษนะครับ แม่ที่เพิ่นตีความฝันบ่าวเฒ่าแม่นนะครับ แล้วงวดนี้แม่เพิ่นตีความฝันบ่าวเฒ่าว่าจังไดนะครับ จังมาฟังมาชมนำกัน แล้วแม่เพิ่นว่าตรงกับเลข เลขที่แม่เพิ่นได้มาเป็นเลขดังนะครับ เป็นเลขชุดเดียวนะครับ แม่เพิ่นว่าตีให้ตัวนี้ ตีความฝันให้บ่าวเฒ่าตัวนี้ แล้วก็ตรงกับเลขที่แม่เพิ่นได้มา และเป็นเลขดังนะครับ เอาตอนนี้แม่เพิ่นอยู่ในสาย สวัสดีครับแม่
สวัสดีจ้า
ครับ แม่ศรีสะเกษเนาะแม่เนาะ
จ้า
จังไดแม่ แม่คือว่าตีความฝันบ่าวเฒ่าว่าจังได
นี่แหละเนาะ ฝันว่าผู้เฒ่าหาบเด็กน้อย
ครับ
แม่ก็เลยตีเป็น 191 จ้า
จังสีนี่แม่ ความฝันบ่าวเฒ่าที่บ่าวเฒ่าฝันน่ะ บ่าวเฒ่าฝันว่าบ่าวเฒ่าหาบเด็กน้อย ข้างหน้าเจ็ดข้างหน้านี่เจ็ดคนเพิ่นหาบมา
จ้า
กะตาหนึ่งมีเจ็ดคน กะตาหนึ่งมีห้าคน
จ้า
ละบาดนี้เพิ่นเอาลงให้บ่าวเฒ่า แล้วเพิ่นเอากลับสามคน ใส่กะตา เพิ่นว่าเพิ่นเอากลับสามคนเด้อเพิ่นว่า
จ้า
แม่จังได๋คือตีเป็น 191
191 จ้า เพราะเป็นผู้เฒ่าเพิ่นหาม ผู้เฒ่าอยู่กลาง
ครับ
เพิ่นเอากลับไปก็คือ 191
โอ้
1991 จ้ะ
ผู้เฒ่าเป็นเก้า
จ้ะ ผู้เฒ่าเป็นเก้า เด็กน้อยเป็นหนึ่ง
เด็กน้อยเป็นหนึ่ง
จ้ะ ผม ผู้เฒ่าเอาเด็กน้อยกลับไปก็คือว่าเลขตัวนี้เข้าแล้ว คือว่า 9119 จ้ะ
เลขหามพร้อม เลขหาบพร้อมแม่นบ่แม่
เลขหาบพร้อมจ้ะ
และจังสีที่แม่เพิ่นเอาไว้เจ็ดคน กับอีกกะตาหนึ่งเพิ่นเอาไว้สองคนก็เป็นเก้าเนาะแม่เนาะ รวมกันก็เป็นเก้า เดี๋ยวบ่าวเฒ่าจะมีเพิ่มให้อีกคู่หนึ่งคือ 72 เลยท่านผู้ชม FC ก็คอมเมนต์มาหลาย
จ้ะ
แม่ตีเป็น 191
191
เอาท่านผู้ชม แม่ศรีสะเกษตีเป็น 191
191 จ้า
แม่ และแม่ว่าตรงกับเลขหยังก่อน
เลขดังค่ะ
เลขดังบ่แม่
จ้ะ เลขดังเขาซื้ออย่างหลายเลยตัวนี้ 50,000 เลย หา โอ้ กรุงเทพฯบ่มีเลย
เลขตัวนี้เขาเจ้าซื้อหลาย
จ้ะ
ลอตเตอรี่
ลอตเตอรี่ก็บ่มีขายแล้ว
หาอยู่กรุงเทพฯก็บ่มีแล้ว
จ้ะ
ขึ้นไปหยังกรุงเทพฯแม่ ขึ้นไปหยังกรุงเทพฯ
แม่ขึ้นมาเบิ่งลูกสาวคลอดลูกจ้ะ
ลูกสาวบ่
จ้ะ
อ๋อ ลูกสาวคลอดลูก แม่เพิ่นอยู่โรงพยาบาล ท่านผู้ชม แม่เพิ่นว่า เอา อาจจะคุยเสียงดังบ่ได้เด้อท่านผู้ชมเด้อ ก็คุยกับแม่เพิ่นแป๊บเดียวนะ คุยกับแม่เพิ่นแป๊บเดียว บ่รบกวนนะครับ แม่เพิ่นว่าจะตีความฝันบ่าวเฒ่าให้ เพราะว่าแม่เพิ่นตีแม่นมาหลายงวด
จ้ะ
งวดนี้ตีใส่คือ 191 เลยแม่นบ่แม่
จ้ะ
สองตัวคือ 91 ตัดเอา
9119 ตัดเอา เลขเบา 11
ครับ
จ้ะ
เลขเป่า 11 มันบ่แม่
จ้ะ
ที่บ่าวเฒ่าตีแม่ บ่าวเฒ่าตีจังซี่เด้ ครับ ผู้เฒ่าหาบเด็กน้อยมาข้างหน้าเนาะครับท่านผู้ชม ในความฝัน ข้างหน้าเจ็ดคน ผู้เฒ่าอยู่กลาง เพิ่นหันหน้ามาจังซี่แม่ นะครับ เพิ่นหันหน้ามา เด็กน้อยอยู่ข้างหน้ากะต่าข้างหน้านี่เจ็ด กะต่าข้างหลังสาม เอ้ย กะต่าข้างหลังห้า บ่าวเฒ่าได้ตีเป็น 795 แม่
แม่ตีเป็น 191
แล้วก็บาดนี้เพิ่นเลยว่าเพิ่นจะเอากลับสามคน เด็กน้อยน่ะ เด็กน้อยก็ประมาณ ทันได้ใหญ่เด้ท่านผู้ชม ประมาณขวบกว่า ปีกว่านี่ไหมครับ กำลังตั้งคอแข็งๆ เหลียวเห็นแต่เพิ่นนะครับ ยืน แต่ละคนนี่เพิ่นก็ยืนคอนะครับ โดคอขึ้นมา เด็กน้อยประมาณขวบกว่าครับ จ้ะ เทิงผู้หญิงเทิงผู้ชายผสมกันในกะต่านะ
191 ค่ะ เพิ่นเอากลับไป เพิ่นคือบอกให้บ่าวเฒ่ากลับเลข
ครับ
กลับไปกลับมา 9119
9119 ติแม่
จ้ะ แล้วก็เลขเบาเพิ่นก็ 11 จ้ะ
ครับ แม่เพิ่นตีให้ 191 ได้อท่านผู้ชม 9119 แม่เพิ่นว่าผู้เฒ่าเก้าเด็กน้อยหนึ่ง แล้วเพิ่นเอากลับ จ้ะ เอากลับสามคน แม่เพิ่นว่าเพิ่นให้กลับ
จ้ะ
แต่ว่าบ่าวเฒ่าตีที่เพิ่นให้กลับแม่ บ่าวเฒ่าตี 903 นะครับ ผู้เฒ่าหาบกะต่าเปล่าข้างหนึ่งแม่ อีกข้างหนึ่งใส่เด็กน้อยสามคนกลับ บ่าวเฒ่าก็เลยตีเป็น 903
เพิ่นให้บ่าวเฒ่านั่น เพิ่นให้บ่าวเฒ่ากลับเลข
ครับ
ไปกลับ 191 จ้ะ
เอาแม่ เลขดังนี่บ่าวเฒ่าถามแม่ ดังมาแต่ไส 9119 นี่
จักกันคนข้างเตียงกันเพิ่นว่า โอ้ย เลขหลายแฮง เลขดังแฮง
เลขดังแฮง
จ้ะ
แม่ก็เลยว่ามาตรงกับเลขที่แม่ตีความฝันบ่าวเฒ่า
แม่น แม่ก็แล่นหาเป็นหัวเพื่อน
<laughs> หาลอตเตอรี่ก็บ่มีแล้วบ่
หาแล่น 19 แม่น หาแล่น 19 ก็บ่มีเว้ย โอ้ย ซื้อหลายกัน ซื้อหลายเป็นได้หลายใหญ่ 50,000 เลย
โอ้ แม่ เพราะว่าเห็นแม่โทรมาคุยกับผมอยู่ตั้งแต่ก่อนน่ะเนาะแม่เนาะ ตั้งแต่ที่ผมฝันแม่เพิ่นโทรมาว่าบ่าวเฒ่า ครับ เลขความฝันบ่าวเฒ่านี่ตีตัวเดียว 191
จ้ะ
ครับ มามื้อนี้แม่เพิ่นก็เลยโทรหาบ่าวเฒ่าตั้งแต่บ่ายพุ้นล่ะครับ บ่ได้รับสาย มามีเวลาช่วงค่ำช่วงเข้ามานะครับ
จ้ะ
ก็เลยโทรคุยกับแม่เพิ่น แม่เพิ่นว่าตรงกับเลขดังแม่ได้มาเด้อ 9119 นี่เนาะครับ
เขาเรียกเนี่ยคิดตัวละแสนแล้ว
โอ้ เขาเจ้าหากันคัก
รถ 19 50,000 เก้าตัวเดียวล่างนั่นก็ 50,000 แล้วว่ะ
19 เพิ่นเน้น 19 ติแม่
จ้ะ
19 91
19 ล่างว่าซั่น ตัวเดียวบ่ต้องกลับว่าซั่น โอ้ คือมาเลขตรงบ่าวเฒ่าแท้น้อแม่ว่า
เพราะตั้งแต่บ่าวเฒ่าฝัน แม่ก็โทรมาหาผมเนาะ แม่ว่าตี
จ้า
ตีหางเดียว 191 บ่าวเฒ่า
จ้า
แม่เพิ่นตีความฝันแม่นเด้อท่านผู้ชม เอา เดี๋ยวไปเบิ่งแม่เพิ่นเว้าดังบ่ได้เด้อพี่น้องเด้อ เพิ่นอยู่ใน
ห้องคลอด
ใน นะครับ แม่เพิ่นว่าเอาคุยเบาๆ นะครับท่านผู้ชม จะคุยกับแม่เพิ่นบ่โดนนะครับผม
จ้า
เดี๋ยวไปเบิ่งตัวเลขนำกันท่านผู้ชม
จ้า
นี่ครับ เลขความฝันบ่าวเฒ่านะครับ นี่แม่ศรีสะเกษเพิ่นตีให้คือ 191 นะครับ แล้วแม่เพิ่นว่าเลขมาตรงกับแม่ที่เพิ่นพ้อนะครับ เลขตัวนี้เป็นเลขที่เขาเจ้า นี่ครับ หาเนาะครับผม แม่นบ่แม่
จ้า
91 เขาเจ้าซื้อไว้หลายเลยบ่แม่
ไว้หลายเลยค่ะ
เอาท่านผู้ชมนี่ครับ แม่เพิ่นตีให้ 191 91 19 ผู้ใดมักเลขเบิ้ลคือ 11 เด้อท่านผู้ชมเด้อนะครับ เลขเบิ้ลคือ 11 91 นี่กลับตัวนำ อันนี้เลขความฝันบ่าวเฒ่าท่านผู้ชม บ่าวเฒ่าให้วิ่ง 9 บ่าวเฒ่าตีให้ 795 ความฝันนะครับ บ่าวเฒ่าเน้น 95 75 79 กลับตัวนำเด้อท่านผู้ชมเด้อ 903 นี่ตัวรองครับ เลขความฝันบ่าวเฒ่านะครับ เอฟซีก็ถามเข้ามาอยู่ว่าบ่าวเฒ่าฝันย้ำหรือยัง ยังทันได้ฝันเด้อท่านผู้ชมเด้อครับ รอวันพระนะครับ มื้ออื่นบ่าวเฒ่าจะขึ้นถวายน้ำถวายดอกไม้ 71 51 ครับแม่
จ้ะ ตัวนี้แน่นอนเลยบ่าวเฒ่า เอาเลย
ทุ่มให้ทุ่มนี่เลยบ่แม่ 191 นี่เล่นบ่
แม่น บ่าวเฒ่าต้องมั่นใจตัวเอง บ่าวเฒ่า ยายเราไม่สู้บ่าวเฒ่าอย่างคักเลยเด้ จ้ะ
ผมพันมัก 95 75 พี้แม่แม่
เด็กบ่มักนี่ล่ะ มันสิออกไปเบิ่ง
191 นี่แม่นบ่
แม่น มื้อนี้ไปพ้ออยู่โรงพยาบาลจังซี่ล่ะ เขา โอ้ สุดยอดเลย
ครับ เอานี่ครับท่านผู้ชม อีกตัวหนึ่งที่บ่าวเฒ่าลงให้ 72 เอฟซีก็ว่าหลาย ว่าผู้เฒ่าเพิ่นเอาเด็กน้อยไว้ให้กะต่าหนึ่งเจ็ดคน และกะต่าหนึ่งเพิ่นเอากลับสามเหลือสอง เพิ่นว่าอย่าลืมเด้อ 72 <coughs> ท่านผู้ชมผู้ใดมัก ก็จะมีตัวรอง 71 51 50 70 72 อันนี้
อย่าลืมว่า 7 กับ 1 ตัวเดียวกันเด้อ
ครับแม่ ถ้าแม่ศรีสะเกษ
นี่ละ 191 นี่ละจ้า
191 เนาะแม่เนาะ
จ้า
เอาแคปหน้าจอท่านผู้ชมผู้ใดมัก 11 ตัดเอาเด้อนี่ครับ แม่ศรีสะเกษเนาะครับ
จ้า
โทรมาเน้นย้ำบ่าวเฒ่าเลยหางเดียว จัดหางเดียวตรงกับเลขดัง แม่ว่าเลขตัวนี้ เขาเจ้าอยู่ข้างๆ เขาเจ้าได้มาหลายงวดแล้วบ่แม่
เขาได้มาสู่งวดจ้ะ
ได้มาสู่งวด
เขาก็ได้ 67 มา งวดนี้เขาก็ได้อัน 19 มาตัวเดียวแขนๆ เลย
1991 นะท่านผู้ชมเด้อ งวดที่แล้วเขาเจ้าได้ 67 แม่เพิ่นว่า โอ้ 91 นี่เขาเจ้าจัดหนักเลยเนาะแม่เนาะ
จัดหนัก รูดตัวเดียวเขาเจ้าก็จัดหนัก
รูด 9 บ่แม่
จ้ะ
รูด 9 นี่ครับ วิ่ง 9 ตรงกับบ่าวเฒ่าเลย <coughs> เจาะเพิ่นเจาะ 9119 เลยแม่นบ่แม่
จ้า
เอาท่านผู้ชมแคปหน้า ครับ
จ้า
แคปหน้าจอท่านผู้ชม นี่ครับ ของแม่ศรีสะเกษเพิ่นเห็นเน้นนี่เด้อครับ แม่ว่า
หนักเลย จัดหนัก
เจอกันครับไอ้แม่อยู่ เพิ่นอยู่โรงพยาบาลนำกันบ่ เลยพ้อกัน
จ้า
นี่ครับ
อยู่โรงพยาบาล
งวดที่แล้วเพิ่นว่าได้ 67 ติแม่
67 ตัวเดียวจ้ะ
งวดนี้ได้ 1991
งวดนี้ได้ 19 ตัวเดียว แต่มันตรงเลขบ่าวเฒ่า
ครับ แม่เพิ่นว่าเลยตรงที่เพิ่น ที่แม่ตีให้ผมนะแม่เนาะ
จ้า
เอาแคปหน้าจอท่านผู้ชมครับผม แต่ความฝันกับความนี่แหล้วบ่แม่
จ้า เป็นความบ่าวเฒ่า อู้ โสดแฮง ให้เราบ่เปลี่ยน จ้า
จังว่าแม่เพิ่นบอกบ่าวเฒ่าว่าบ่าวเฒ่าบ่ต้องไป นี่แม่เพิ่นว่า
แล่นเลขคนอื่นนะ เลขเจ้าของเอง
อย่าไปแล่นนำเลขคนอื่น แม่เพิ่นว่า เดี๋ยวจัดเลขกับของนี่แหละ เลขความฝันนี่แหละ แม่เพิ่นว่า เอาแม่ บ่าวเฒ่ารบกวนส่ำนี้ครับผม
จ้า
ครับ ขอบคุณแม่ศรีสะเกษครับผม
จ้าสวัสดีจ้า
ครับ ครับ เอาขอบคุณแม่ศรีสะเกษเนาะครับท่านผู้ชม แม่เพิ่นอยู่โรงพยาบาลเนาะครับ แม่เพิ่นเลยว่า เอาบ่าวเฒ่า แม่จะเว้าดังบ่ได้เด้อ เอากะแม่เพิ่นว่าเพิ่นจะออกมาหาที่เงียบๆ เนาะครับ คุยให้สักคราวเนาะครับท่านผู้ชม จังว่าแม่เพิ่นเว้าธรรมดาแม่เพิ่นเป็นคนเว้าเสียงดังนะครับ อันนี้แม่เพิ่นอยู่ในโรงพยาบาล แม่เพิ่นเลยเว้าออกมาเว้าข้างนอก เว้าค่อยๆ เนาะครับท่านผู้ชม ก็ขอบคุณแม่ศรีสะเกษ แม่เพิ่นตีความฝันให้บ่าวเฒ่าตั้งแต่บ่าวเฒ่าฝันเนาะครับ แม่เพิ่นก็โทรมาคุยกับบ่าวเฒ่า แต่ว่าทันได้ลงให้ บาดนี้แม่เพิ่นมาว่า พ่อเจอกันอยู่โรงพยาบาลนี่แหละ งวดที่แล้วเขาเจ้าได้ 67 ได้ตัวเดียว งวดนี้เขาเจ้าได้มา 1991 แม่เพิ่นเลยว่าโทรมาตรงช่วงแลงนะครับ แม่เพิ่นว่าตรงกับเลขที่แม่เพิ่นตีความฝันให้บ่าวเฒ่านะครับ แม่เพิ่นตีมาให้หางเดียว 191 แม่เพิ่นว่าผู้เฒ่าเป็นเก้า เด็กน้อยเป็นหนึ่ง แล้วก็เอาเด็กน้อยกลับ คือว่าเพิ่นให้กลับตัว 1991 และเลขหาม เลขหาบนะครับท่านผู้ชม เอากับ เดี๋ยวจึงรอเด้อพี่น้องเด้อ ความฝันว่าจะฝันย้ำบ่ แต่ว่านี่บ่าวเฒ่าจะลงเลขแม่ศรีสะเกษนะครับ แม่เพิ่นตีความฝันให้บ่าวเฒ่า 191 9119 และผู้ใดมักเลขเบิ้ลกัน 11 นะครับ ส่วนเลขบ่าวเฒ่าวิ่ง 9 นะครับ 795 กับ 903 สองตัวเน้น 95 75 79 นี่คือตัวเน้น สามคู่ 95 75 79 ตัวเน้น 71 51 50 70 72 นี่เป็นตัวกันตัวรองนะครับ บ่าวเฒ่ามีเพิ่มอีกคู่หนึ่งคือ 72 เพราะว่าเอฟซีเพิ่นย้ำว่าบ่าวเฒ่าอย่าลืมนะครับ ผู้เฒ่าเพิ่นเอาไว้เด็กน้อยกะต่าหนึ่งเจ็ดคนกับสองคน หรือเพิ่นจะเน้นให้ตัวนี้หรือเปล่านะครับท่านผู้ชม เอาขอบคุณเอฟซีแฟนคลับทั้งช่องทุกท่านนะครับ ขอบคุณพ่อใหญ่แม่ใหญ่สุขุสุคนนะครับ ฝนตกมืดมื้อครับมื้อนี้พี่น้อง แต่ก็ออกไปคือเก่าแต่เช้านะครับ ก็กลับเข้ามาช่วงเย็น กินข้าวแล้ว แต่ว่ายังทันได้อาบน้ำท่านผู้ชมนะครับ พ้อกันคลิปหน้า ขอให้ทุกท่านสุขภาพร่างกายแข็งแรง อายุมั่นขวัญยืน ให้เฮงๆ ให้โชคดี ให้มั่นๆ ให้ร่ำให้รวย สวัสดีครับ